สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สำคัญ การที่รอข่าวจากทางไกลนะคะ บางรายเกี่ยวกับการต่างประเทศ การทูต การติดต่อประสานงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือคนต่างถิ่นเกิดขึ้นได้ การงานมีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษมองอนาคตนะคะ บางรายก็มองเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานระยะยาวระยะสั้น หรือเรื่องของการเตรียมหยุดเพื่อพักผ่อนพักร้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสพบเจอโอกาสดีๆเข้ามานะคะ จากคนที่เข้ามารู้จักใหม่ๆ การทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก มีเกณฑ์ปรับตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่มีภาวะรับมือกับงานหนักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน นักเรียนก็จะมีคนช่วยติวช่วยสอนนะคะ หรือว่ามีครูดี ทำให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น การเงินมีโอกาสแสวงหาผลประโยชน์นะคะ จากธุรกิจหรือการงานที่ทำ อาจจะมีรายรับเสริมเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกนะคะ หรือใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็มีโอกาสได้รับเงินก้อนเข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะ สุขภาพที่ป่วยจะฟื้นตัวอย่างเร็วนะคะ มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ผลงานทำงานใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เป็นการค่อยๆพัฒนา มีการรอคอยการเกิดขึ้นนะคะ บางคู่บางรายอาจจะเกี่ยวกับ การห่างเรื่องของระยะทาง หรือว่ารอคอยฟังข่าวร่วมกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ถือว่าราบรื่นสำหรับชาวราศีเมษค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ